สวัสดีครับ อยู่กับผม MICK TV TV นะฮะ เราอยู่ในเกม รถบรรทุกนะครับ เกมรถบรรทุกนั่นเอง อันนี้คือของที่เราจะไปกันครับ นี่เลย EP 1นะครับ นี่เริ่มกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่รถเรา นี่ รถ นี่เอาใช่ นี่ part หน้าเราจะเอาคันนี้ แต่ part นี้คันนี้ก่อน เริ่มเลย โอเคครับ เราก็อยู่ในบ้าน ไปกันเลย เอ้าลืมปรับความชัด ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่หรอกว่าเนาะ อ้าว เฮ้ย เราอยู่ผิดเมือง อ้าว แล้วของอยู่เมืองไหนอะ เอ้า เราอยู่เมืองนี้ได้ไงอะ โอเค เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เอ้า ยังไม่ถึงเวลา burn ยาง burn ยางมาเร็วจัง เอา งั้นวันนี้ผมยังไม่ทำภารกิจแล้วกันเนาะ วันนี้เราจะมาขี่เล่นกันก่อน ก็ขี่ไปเมืองนู้นเลยแล้วกันเนาะ ก็ผมว่าสึกเปรียบเสมือนเราขี่เล่น นะครับ ผมยังไม่ได้วัดความเร็วว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ นะฮะ เดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเบรก ทำไมอ่ะ ไปไหนคะ ออกซ้าย คือระบบเตือนภัยนะฮะ รถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ ยังไม่รู้เลยนะครับ เราจะมาวัดกัน อ๋อ ผมถนัดแบบแคง แบบแคงหรือเปล่า เขาเรียกอะไร นั่นแหละครับ เนี่ย ผมไม่ชอบพวงมาลัยหรือว่ากดเอานะ ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาล่ะ ทีเล่นสักหน่อย หลบไปเฮ้ย ใหญ่มาแล้ว ซิกแซกนิดนึง ชิบชิบ อุ้ย เดี๋ยวต้นไม้ เรียบร้อยครับ ก็ นั่นแหละครับ ไม่อยากทำภารกิจ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เริ่มใหม่เลย ตัด โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนรถนะฮะ เราจะเอาคันนี้ไป เพราะว่าคันนี้เหลือตั้ง 18 นาทีนี่ตรงนี้ตรงกุญแจมือนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ นี่ นี่ เนี่ย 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 ใครเห็นก็แล้วไป ใครไม่เห็นก็ เอ้ย ใครเห็นก็เห็นไป ใครไม่เห็นก็แล้วแต่ เราจะเอาคันนี้ไปเลย เราจะไปขี่เล่นก่อนนะครับ คราวหน้าเราจะมาทำภารกิจกัน คิดชื่อคลิปก่อนนะครับ อ๋อ ได้แล้ว
นี่ไม่ใช่หาอาบน้ำไหมนี่
ตัดเลยนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ ไปกัน ทำความชินกับรถก่อน ไม่งั้นก็ขี่รถเล่นออกซ้ายนะฮะ เบรก โอ้ย ขอไปหน่อย ผมจะไปซ้ายผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะครับ อ้าว ทางหลักไปทางไหนอะ โอเค อุ้ย เดี๋ยวเขาเข้าร้านซ่อม โหลดข้างหน้าสูงหลังต่ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเดี๋ยวดับรถก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ โชคอัพ หน้าสูงหลังต่ำ หลังก็สูงประมาณนี้ใหม่รีใหม่ ชึบ ไอพวกนี้ก็ประมาณนี้ โอเค หน้าก็สูงนิดนึง ก็เพิ่มมานิดนึง โอเค เย้เย้ ไฟ ใส่ไฟนี่ไปแล้วซีนอน เสีย อันไหนดีฮะ อันนี้คือสกินนะฮะ อันนี้สายบันเทิง อันนี้ที่ใช้อยู่ อันนี้ โคตรหลี อันนี้สกินรถตำรวจแต่เปิดไฟหวอไม่ได้ มันเอาอันเดิม มีเยอะนะคะ มีเยอะ แต่ไม่ชอบ ชอบอันเดียว ตัด โอเคครับ ไปต่อกันเลย เดี๋ยวขอถอยออกจากร้านก๊กแก๊กก๊กกุ๊กกิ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 ๊กก่อนนะฮะ ลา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 ซ่อม <coughs> โอ้ย เปิดไฟนี่ไฟต่ำด้วย ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟนี่ก็พอ ไฟตัดหมอก นี่ด้านอย่างสวย ไปเลยนะฮะ ทำไมต้องชนทุกทีเนี่ย ไปต่อ ตะเลิด เลยที่เลี้ยว ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์และกดสับตะไคร้ หรือติดตามแล้วก็ กดกระดิ่ง หรือระฆังด้วยนะครับ ถ้าถึง 20 ซับเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขี่รถเล่นนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเอาทำจริงให้ดู อาจจะขับรถกากๆนิดนึงหน่อยนะฮะ โอเค ขอบคุณนะครับ ไปละ บ๊ายบาย